หนูอยากจะถามว่ามีวิธีไหนที่แบบว่ารักษาสิวเสี้ยนด้วยตัวเองที่แบบถูกต้องและปลอดภัยบ้าง
แต่จริงๆหนูไม่มีสิวเสี้ยนเลยนะ ตรงไหนลูก โอ้ยแทบไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ ชอบเห็นเห็นเขาลอกสิวเสี้ยนกันไหม เออดูแล้วมันมันดีเนาะ จริงๆการลอกสิวเสี้ยนก็ช่วยได้ แต่เราจะต้องปิดรูให้ทัน พอลอกเสร็จเราต้องมีเซรั่มหรือครีมอะไรที่กระชับรูขุมขนหรือใช้เลเซอร์ช่วยในการกระชับรูขุมขน แต่ถ้าหนูลอกอย่างเดียวแล้วไม่ปิดรูลูก ลอกลอกไปเรื่อยๆ รูมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งผู้หญิงที่แต่งหน้า เอาแป้งไปทาอะไรไปทาอุดตันไปใหญ่ กลายเป็นรูใหญ่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสิวเสี้ยนนะคะ ถ้าไปที่คลีโอเราจะจัดการลอกออกหลังจากนั้นเราจะใช้เลเซอร์กระชับปิดรูขุมขนทันที แล้วก็จะมีเซรั่มให้ทาปิดรูขุมขนให้มันกระชับลงแล้วก็เรียบเนียนขึ้น และเราก็จะไม่ได้ต้องกลับมาเป็น สิวเสี้ยนหรือสิวอุดตันอีกนะคะ แต่ถ้าหนูลอกอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะลูก ลอกอย่างเดียวจะกว้างไปเรื่อยๆ เคยเห็นใครที่เป็นจมูกเป็นรูไหมคะ อันนั้นเขาลอกแล้วก็บีบอย่างเดียวจนจมูกเป็นรูพรุนหมดเลย เพราะฉะนั้นหนูพยายามอย่าไปบีบมันนะลูกนะ เนาะ ถ้าอยากหายนะคะ ต้องไปที่ อ่า ต้องไปที่คลีโอนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดจุดนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ